บทที่สามสิบดอกไม้แห่งความทรงจำผมเห็นเป็นวงกลมหลายวงซ้อนๆกันแล้วครับผมบอกเธอด้วยความดีใจที่เริ่มไขปริศนาได้เก่งมากภายในส่วนที่มีการทับซ้อนกันนั้นจะเป็นที่ตั้งของแท่งผลึกแห่งความทรงจำในแต่ละช่องก็จะมีแท่งเหล่านี้ไม่เท่ากัน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับเรื่องราวและความสัมพันธ์โดยภายในวงกลมแต่และวงจะมีแท่งผลึกแห่งความทรงจำบรรจุอยู่เป็นหกแถวหรือหกแฉกคล้ายกับกลีบดอกไม้ซึ่งแต่และกลีบจะมีการเกิดของแท่งผลึกที่ต่างกันตั้งแต่8ดถึงสิบสองแท่งเมื่อคูณกับจำนวนหกกลีบก็จะเท่ากับสี่สิบแปดถึงเจ็ดสิบสองแท่ง ซึ่งภาพนี้ฉันมักจะส่งออกไปตามโครงข่ายสนามแม่เหล็กโลกเพื่อให้ผู้ที่มีความละเอียดทางจิตได้มีโอกาสรับรู้การมีอยู่ของรูปแบบของความทรงจำนี้และเมื่อเขาสัมผัสและนำไปถ่ายทอดเขาจึงเรียกภาพสัญ,ญลักษณ์นี้ว่าดอกไม้แห่งชีวิตแต่ที่จริงฉันอยากให้เรียกว่าดอกไม้แห่งความทรงจำมากกว่า พาสุธาอธิบายหลังจากที่พาสุธาอธิบายเพิ่มภาพของกลีบด,ดอกไม้หกแฉกก็ปรากฏขึ้นมาให้เห็นท,ทั้งทั้งที่ตอนแรกไม่สังเกตเห็นมันเลยอ้ออ๋ออเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับทั้งหมดมันดูคล้ายกับตาข่ายที่ถักทอเชื่อมโยงกันหมดเลยใช่ไหมครับผมพูดออกมาขณะที่ภาพปรากฏชัดขึ้น จำนวนแท่งคริสตลัลที่บรรจุในกลีบดอกไม้ทั้งหมดนั้นคือดวงจิตที่มีสายสัมพันธ์แบบใกล้ชิดกับเธอและอีกส่วนหนึ่งที่ทับซ้อนกันรอบนอกจะเป็นแท่งความทรงจำของดวงจิตที่มีความสัมพันธ์แบบห่างๆหรือเพื่อมาเป็นเงื่อนไขอีกทีซึ่งก็จะมีจํานวนคล้ายกับภายในวงกลมคือมีตั้งแต่48 ถึง72ดวงจิตเช่นกันดังนั้นทุกๆก,กลุ่มจึงมีสองบทบาทในเวลาเดียวกันคือ1เป็นกลุ่มดวงจิตที่ใกล้ชิดกันและ2เป็นกลุ่มดวงจิตที่มีความสัมพันธ์ที่เป็นเงื่อนไขซึ่งกันและกันหล่อนอธิบายโอ้ฟังดูซับซ้อนจังเลยนะครับผมแสดงความเห็น เธอไม่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากก็ได้มันไม่ได้เป็นความรู้ที่จำเป็นสักเท่าไหร่แต่ที่ฉันอธิบายมาทั้งหมดเพียงแค่เป็นข้อมูลให้เธอเข้าใจตามที่มันเป็นจริงเพื่อให้เธอไขปริศนาในลำดับถัดไปให้ได้เท่านั้นเองเธอเสริมจำนวนเลขพวกนี้มีความหมายอะไรไหมครับผมถาม จำนวนไม่ได้สำคัญเท่ากับตำแหน่งที่ตั้งของมันเพราะตำแหน่งจะมีผลต่อการกำหนดความสัมพันธ์ของทุกดวงจิตเมื่อเขามาเกิดเป็นมนุษย์ความสัมพันธ์และเงื่อนไขที่มีต่อกันจะเป็นความเชื่อมโยงในระดับควอนตัมที่ยากต่อการอธิบายเพราะมันจะมีความสลับซับซ้อนทั้งด้านเวลาและพื้นที่เวลาและพื้นที่อีกแล้ว ผมไม่น่าถามเลยพอได้ยินคำพวกนี้สมองผมมักจะปิดทันทีผมพูดฉันอธิบายแบบง่ายๆก็ได้เธอเข้าใจเรื่องกลไกการกลับชาติมาเกิดบ้างแล้วใช่ไหมพาสุธาถามพอเข้าใจอยู่ครับผมตอบสมมุติว่าชาตินี้ เธอเคยทำเรื่องไม่ดีกับใครคนหนึ่งซึ่งนั่นเท่ากับเธอได้สร้างกระบวนการทางพลังงานที่ทำให้เธอต้องกลับไปเผชิญเงื่อนไขนี้ใหม่ในชาติหน้าหรือพูดง่ายๆว่าเธอทั้งคู่ได้มีพันธสัญญาต่อกันไปแล้วและสมมุติว่าเขาคนนั้นเกิดอุบัติเหตุและตายไปก่อนแต่เธอยังมีชีวิตยืนยาวไม่ตายสักทีกว่าที่เธอจะตาย คนคนนั้นอาจจะไปเกิดใหม่ที่ไหนสักแห่งแล้วดังนั้นการที่เธอทั้งคู่จะโคจรมาเจอกันใหม่อีกในช่วงเวลาที่เหมาะสมในพื้นที่ที่เหมาะสมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งมาเจอกันในเงื่อนไขที่เหมาะสมตามที่เคยผูกกันไว้มันจึงเป็นเรื่องที่ยากและมีความสลับซับซ้อนในระดับควอนตัมที่ฉันบอกไปแล้ว และที่สุดของปัญหาคือทุกๆคนล้วนมีเงื่อนไขที่หลากหลายทั้งหลายเรื่องราวและหลายคู่กรณีเธอลองคิดดูว่าหากต้องมีพนักงานสักคนมาทำหน้าที่จัดสรรให้เกิดเงื่อนไขกับผู้คนเหล่านั้นซึ่งที่จริงต้องเรียกว่าจัดสรรให้กับคนทั้งโลกเลยก็ว่าได้เธอคิดว่า จะมีใครทำเรื่องพวกนี้ได้ต่อให้เป็นฉันที่เปรียบเสมือนเป็นแม่ของพวกเธอหรือแม้แต่พระเจ้าที่เปรียบเสมือนเป็นพ่อของพวกเธอก็ตามไม่มีทางที่ใครจะมาจัดสรรเส้นทางให้พวกเธอได้มาเจอกันและ,ะเผชิญเนื่อนไข,ขของกันและกันได้อย่างครบถ้วนรอกเธออธิบายอืมแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับผมถาม ตำแหน่งที่ตั้งของแท่งผลึกแห่งความทรงจำเหล่านี้และคุณสมบัติของดวงจิตของเธอทุกคนคือเครื่องกำกับการเกิดของกระบวนการทั้งหมดเธอจะมีความสัมพันธ์เฉพาะกับดวงจิตที่อยู่บริเวณรอบๆหรือกับคนที่มีความเชื่อมโยงในวงวานของเธอเท่านั้นซึ่งถ้าหากนับจำนวนดวงจิตแล้วจะเท่ากับเจดวงจิตที่เป็นแบบใกล้ชิด และบวกกับจำนวน72็คูณหที่เป็นจำนวนคนที่อาสามาเป็นเงื่อนไขซึ่งตัวเลขอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนดวงจิตที่ปรากฏในแต่ละกลีที่ฉันได้อธิบายไปแล้วซับซ้อนจริงๆแล้วคนอื่นที่อยู่ไกลไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับเราเลยอย่างนั้นหรือครับผมถาม มีซี่นี่เราคิดเฉพาะส่วนที่วางกันไว้ตั้งแต่แรกหรือที่เธอเรียกกันว่าพันธสัญญาเดิมแต่ในส่วนของการสร้างพันธสัญญาใหม่นั้นอาจจะเป็นคนทั้งในวงวานของเธอเป็นทั้งคนนอกวงวานได้หมดไม่ว่าจะอยู่ไกลแค่ไหนก็มีได้เธอลองดูดีๆสิว่าถ้าลากเส้นความสัมพันธ์กันจริงๆทุกคนย่อมเชื่อมโยงกันหมด เธออธิบายเพิ่มเติมซึ่งเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของจิตจิตของเธอทุกดวงจะทำหน้าที่จัดสรรให้ทุกอย่างเกิดขึ้นพลังงานที่เกิดขึ้นคือตัวแปรสำคัญมันเปรียบเสมือนรหัสที่ถูกกำหนดขึ้นจากเธอและคู่กรณีโดยที่ไม่มีใครมาควบคุม ทุกๆเรื่องเป็นกลไกการทำงานของจิตวิญญาณภายในของเธอทั้งสิน้นพาสุธาอธิบายเอาละคราวนี้เธอลองเพ่งมองไปยังกลุ่มผลึกแห่งความทรงจำที่อยู่ตรงหน้าเธออีกทีสิหากเธอสามารถมองเห็นรูปเรขาคณิตหกเหลี่ยมได้เมื่อไหร่ให้บอกฉันด้วย หล่อนแนะนำกติกาคล้ายกับเล่นเกมปริศนาภาพได้ครับผมตอบรับผมเพ่งไปยังกลุ่มของแท่งผลึกที่อยู่ตรงหน้าอีกครั้งแต่มองเท่าไหร่ก็ไม่เห็นรูปทรงแบบที่พาสุธาบอกสักทีผมจึงลองมองแบบกว้างๆและลองทำให้ตาเบรอเ เพื่อค้นหารูปทรงเรขาคณิตหกเหลี่ยมดูนะการหรี่ตาและทำตาเบร์เบรแบบไม่โฟกัสจุดใดจุดหนึ่งซึ่งมันคือวิธีการที่นักเรียนศิลปะจะรู้ดีว่าถ้าเมื่อไหร่ต้องการจะเห็นน้ำหนักของภาพที่ชัดเจนจะต้องทำแบบนี้แล้วก็ไม่ผิดหวังทันทีที่ทำสายตาเป็นแบบนั้นภาพของรูปเรขาคณิตหกเหลี่ยมก็ปรากฏขึ้น เนื่องจากมันดูมีความหนาแน่นมากกว่าบริเวณอื่นผมเห็นแล้วครับผมตะโกนออกมาด้วยความดีใจเยี่ยมมากเธอกล่าวชมเชยทำไมมันถึงปรากฏเป็นภาพให้ผมเห็นแบบนี้ล่ะครับผมถามด้วยความแปลกใจโดยส่วนใหญ่จำนวนของผลึกในแต่ละกรี ที่ฉันเปรียบว่าเป็นเหมือนกลีบดอกไม้นั้นจะมีจำนวนแท่งคริสตลัลบรรจุในแต่ละกลีบแค่8-12แท่งต่อหนึ่งกลีบเท่านั้นแต่สำหรับในขอบเขตของรูปหกเหลี่ยมทั้งหมดนี้แต่ละกลีบจะมีความหนาแน่นมากถึง14แท่งมันจึงทำให้เวลาเธอมองแบบไม่เพ่งก็จะเห็นขอบเขตของหกเหลี่ยมได้หล่อนอธิบาย พอเธอพูดจบผมลองนับจำนวนแท่งคริสตัลในแต่ละกลีบดูปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆมีสิบสี่แท่งจริงๆด้วยครับผมยืนยันตามที่เธอพูดเมื่อเธอเห็นรูปทรงเรขาคณิตที่เป็นหกเหลี่ยมแล้วในบรรดากลีบทั้งหมดที่อยู่ในขอบเขตนี้จะมีเพียงห้ากลีบเท่านั้นที่มีแท่งผลึกแห่งความทรงจำอยู่เพียงสิบแท่ง เธอลองหาห้ากลีบนี้ให้เจอก่อนนะเธอเพิ่มปริศนาให้ผมต่อโหอันนี้ยากเหมือนกันนะครับเพราะถ้าไม่นับทีละอันมันแทบจะมองไม่ออกเลยเนื่องจากขนาดของแท่งคริสโตลมันมีทั้งเล็กทั้งใหญ่คระกันไปหมดผมเริ่มโอดครวนไม่ยากหรอกถ้าเธอหาเจอหนึ่งอัน เธอก็จะเดาออกว่าอันที่เหลืออยู่ตำแหน่งไหนเพราะมันจะมีรูปแบบการวางที่มีระบบโดยตำแหน่งของมันจะสร้างรูปทรงเรขาคณิตที่สมมาตรกับรูปทรงหกเหลี่ยมหล่อนแนะนำเทคนิคได้ครับผมจะลองดูผมพูดผมเริ่มต้นด้วยการสุ่มนับทีละกลีบทีลกลีบ โดยไม่ได้กาหนดเป้าหมายใดๆซึ่งน่าแปลกที่พอผมนับกลีบที่หนึ่งที่มีสิบสี่แท่งเสร็จพอมานับอีกกลีบที่อยู่ติดกันผมก็เจอกับกลีบที่มีผลึกสิบแท่งพอดีเจอกลีบที่หนึ่งแล้วครับผมรีบแจ้งให้หล่อนทราบโอ้เร็วมากคราวนี้เธอลองวิเคราะห์ดูสิว่าภายในรูปหกเหลี่ยมนี้ หากอันแรกที่เธอเจออยู่ตำแหน่งนี้อันที่สองมันน่าจะอยู่ตำแหน่งไหนหล่อนเสนอวิธีการต่ออันแรกที่ผมเจอตอนนี้มันอยู่ที่ริมขอบมุมล่างซ้ายมืออืมแสดงว่าอีกอันมันจะต้องอยู่ด้านตรงกันข้ามคือริมขอบมุมล่างขวามือผมวิเคราะห์จากที่หล่อนแนะนำและก็เป็นอย่างที่วิเคราะห์ไว ผมลองนับจำนวนแท่งของผลึกที่อยู่ในกลีบนั้นดูปรากฏว่ามีสิบแท่งจริงๆเจอกลีบที่สองแล้วครับผมรีบบอกพาสุธา